รู้ทันข่าวปลอมข้อมูลเท็จ กดติดตามช่องใหม่ YouTube ชัวร์ก่อนแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อจะได้รู้ก่อนทันทีที่มีคลิปใหม่นะครับ ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ กรณีที่บนโซเชียลแชร์แนะนำ เจ็ด เหตุผลที่ทำให้อินทผลัมเป็นผลไม้มหัศจรรย์ หืม ชัวร์เหรอ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท ตรวจสอบกับอาจารย์ที่สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดล อินทผลัมเป็นผลไม้มหัศจรรย์จริงเหรอครับ
อินทผลัมก็ถือว่าเป็นผลไม้มหัศจรรย์คุณค่าโภชนาการค่อนข้างที่จะดี แต่ในแผ่นที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะคะ บางอันเนี่ยมันเป็นอันตรายเกินไป กรณีที่ทานอินทผลัมมากเกินไป ถ้าในแง่ของคนปกติ อินทผลัมนับว่าประโยชน์ค่อนข้างที่จะดีนะคะ ให้พลังงานสูง น้ำตาลเยอะมาก พี่น้องชาวมุสลิมเวลาถือศีลอดเนี่ยก็จะใช้อินทผลัมเนี่ยค่ะเป็นผลไม้เพื่อให้พลังงานเขาได้ทันที สดชื่น ในอินทผลัมเนี่ยจะมีสาร phenolic compound ค่อนข้างที่จะดี โดยเฉพาะอินทผลัมสด แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ตากแห้งแล้วพวกนี้ก็จะลดลงไปตามสัดส่วนนะคะ
ข้อแรก อินทผลัมอุดมด้วยวิตามิน A บี หนึ่ง บี สอง บี หก เค และแร่ธาตุมากมาย
พันธุ์ที่ทานสดได้ในวิตามิน A ค่อนข้างที่จะดี แต่ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ก็จะมีซีแซนทีนกับลูทีนประมาณ เจ็ดสิบห้า ไมโครกรัม ก็ถือว่ามีแหละ แต่ในเรื่องของวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี หก ก็น้อย โพแทสเซียมมีสูง
ข้อ สอง อินทผลัมมีกากใยสูงช่วยระบบขับถ่าย
ค่ะ อันนี้จริงค่ะ เพราะมีไฟเบอร์ประมาณ แปด กรัมต่อร้อยกรัม ค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะคะ ถ้าไม่คำนึงถึงความหวานของเขา
ข้อ สาม เขาบอกว่าอินทผลัมช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด
อันนี้ไม่จริงเลยค่ะ อินทผลัมเนี่ยมีน้ำตาลสูง หนึ่ง เม็ดเนี่ยน้ำตาลประมาณ สี่ กรัมเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันหนึ่งที่เขาแนะนำให้เรากินน้ำตาลได้ไม่เกิน ยี่สิบสี่ กรัมต่อวัน เพราะฉะนั้นเรากินได้แค่ หก เม็ดเอง หก เม็ดก็ สี่ หก ยี่สิบสี่ พอดีเลย ไปเอาน้ำตาลอย่างอื่นไม่ได้แล้ว ผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยอินทผลัมเนี่ยเป็นผลไม้ที่ไม่น่าแตะ ถ้าอยากจะทานก็ทานได้เล็กน้อย ก็ขึ้นอยู่กับระดับน้ำตาลของผู้ป่วยเบาหวาน หรือคนที่กำลังลดความอ้วน ทานผลไม้ชนิดนี้ก็ไม่แนะนำ เพราะหวานมาก คือทานเม็ดครึ่งเม็ดไม่เป็นไร แต่คนเราไม่ค่อยทานเม็ดครึ่งเม็ดก็จะทานเยอะแล้วไม่ไปลดแป้ง ไม่ไปลดอย่างอื่น ก็จะทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นมาได้ค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าหวังว่ามีแค่กากใยเยอะหรือใยอาหารเยอะมันจะดี แต่ว่ามันมีน้ำตาลเยอะ
ข้อ สี่ อินทผลัมให้พลังงานสูง
อันนี้จริงมีน้ำตาล หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ บางสายพันธุ์ เพราะฉะนั้นก็จะให้พลังงานได้รวดเร็ว เราเรียกว่า energy boost
ข้อ ห้า เขาบอกว่าอินทผลัมช่วยบำรุงกระดูกป้องกันกระดูกพรุน
อันนี้ขัดแย้งมากเลย เพราะว่าเนื่องจากในตัวอินทผลัมเองเนี่ยไม่ใช่เป็นแหล่งของแคลเซียม แคลเซียมที่ดีต้องมาจากพวกปลาเล็กปลาน้อยนะคะ เพราะว่าในพืชเนี่ยแคลเซียมมีน้อยมาก โดยเฉพาะอินทผลัมเท่าที่ไปสืบค้นมาเนี่ยมีประมาณ สิบเก้าถึงเจ็ดสิบ มิลลิกรัมต่อร้อยกรัม ซึ่งไม่ใช่แหล่งของแคลเซียมที่ดี เพราะฉะนั้นไปช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนคงไม่ใช่
ข้อ หก อินทผลัมบำรุงระบบประสาทและหัวใจ
อันนี้อาจจะเกี่ยวโยงว่าโพแทสเซียมสูงช่วยในระบบการเต้นของหัวใจการสื่อประสาทโพแทสเซียมเนี่ยมีอิทธิพลต่ออย่างนั้นผลไม้ทั่วไปเราก็มีโพแทสเซียมสูงไม่ใช่หวังจากอินทผลัมอย่างเดียว
และข้อ เจ็ด เขาบอกว่าอินทผลัมช่วยคุณแม่ตั้งครรภ์มดลูกแข็งแรงคลอดง่ายเพิ่มน้ำนม
สืบค้นแล้วไม่เจอเลยนะคะอันนี้เป็นความเชื่อจะถามว่าผิดหรือถูกตอบไม่ได้เพราะยังไม่มีใครทำการศึกษา
แล้วจริงๆเราควรกินอินทผลัมอย่างไรครับ
ปริมาณเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดพยายามกินให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะถ้ากินอินทผลัมเยอะแล้วก็ไม่ไปลดแป้งไม่ไปลดน้ำตาลไม่ไปลดของหวานไม่ไปลดของทอดของอะไรต่างๆพวกนี้ก็จะทำให้น้ำหนักขึ้นเร็วได้เพราะนั้นก็กินแต่พอประมาณก็ไปกินผลไม้ชนิดอื่นๆด้วยไม่ใช่กินแต่อินทผลัมอย่างเดียว
แต่สรุปแล้วภาพที่แชร์กันนี้เป็นยังไงครับ
ก็แชร์ได้บางอย่างบางอย่างแชร์ไม่ได้บางอันก็มีข้อมูลผิดเพี้ยนไปแล้วโดยเฉพาะเกี่ยวกับลดน้ำตาลในเลือดถ้าเกิดผู้ป่วยเบาหวานได้ดูแล้วเชื่อไปเนี่ยแล้วไปทานเข้าไปเนี่ยอาจจะมีผลเสียต่อร่างกายค่อนข้างที่จะเยอะมากเพราะฉะนั้นแผ่นนี้ไม่ควรจะแชร์ค่ะ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์